สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้ว ที่โอเวอร์พาส19นะครับ มาพร้อมกับสายฝน ฝนก็ตกตกหยุดหยุดนะครับ โอเวอร์พาส19เป็นทางข้ามรถไฟ เสียงจะดังสักหน่อย มี รถที่ เจาะ ชักกรีดนะครับเจาะ ระบายน้ำชักกรีด นี่ครับมาเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับอพาร์ตเมนต์ เบอร์หนึ่ง มาพร้อมกับสายฝน อย่าง ที่บอกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเส้นทางของชาวบ้านนะครับแล้วรถไฟก็วิ่งด้านล่าง เราก็เลยต้องทำสะพานยก ระดับ ให้ชาวบ้านนะครับข้ามไปฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็จะเป็นไร่ข้าวโพดเป็นสวน ยาง ครับเป็น ที่ทำกินของชาวบ้านฝั่งโน้นนะครับ เราก็ต้อง ทำทางข้ามให้ชาวบ้านเพื่ออำนวยความสะดวก ปรับแบบครับ ก่อนเทคอนกรีต ครับก็ เป็นงานที่ ใช้เวลานะครับ ชมวิวไปก่อนนะครับ ปรับแบบ ชมบรรยากาศ เราอยู่กันที่บ้านนาแกอำเภองาวลำปางห่างจากสถานีสัก2 กิโลนะครับ ครับเราต้องย้อนลงไป ก็พยายาม คลิปนะครับ แบบนะครับ ตั้งแต่เช้าละ เราก็ ติดงานอยู่พะเยา มาช่วงบ่าย ฝนมาพอดี จากนี้ย้อนไปสัก2 กิโลนะครับโลกว่า เป็นสถานี อำเภองาว ครับก่อนเทคอนกรีตนะครับปรับแบบ ปรับซ่อม ฝนก็เพิ่งหยุดไปนะครับ ชุ่มฉ่ำ แล้วก็เดี๋ยวก็ร้อนละ ชมวิวกันนะครับท่านผู้ชม ตามมาชมวิวทัศน์ นี่ครับ เส้นทางรถไฟมุ่งสู่ พะเยา จาก อำเภองาวไปพะเยาก็50 กิโลครับ แดดออกแล้วนะครับท่านผู้ชมร้อนละ ที่ฝนยังตกอยู่เลย ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับเราก็ยังป้วนเปี้ยนมาอยู่แถว โอเวอร์พาส 19 โอเวอร์พาสหรือทางข้ามรถไฟ สะพานยก ข้ามรถไฟ ภาษาช่างก็เรียกโอเวอร์พาสภาษาบ้านเราก็เป็นสะพาน ครับ กดติดตามตอนต่อไปนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ